ครับ สวัสดีครับมื้อนี้พญสีเขาครัวอีกแล้วพี่น้อง มีเมนู นึ่งปลา นึ่งกุ้งพันปลานะครับนะเมนูมื้อนี้นะครับนะ ครับเอาเบิ่งกันครับ นี่ครับ ตอนไปซื้อบ่ได้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะนี่มันกำลังนึ่งกุ้งอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ปลามาโคนะครับเด้อ หนึ่งนี่เขาจะมีเมนูพันปลากุ้ง ครับ เป็นสภาพนี้เนาะครับเนาะ ไปตำน้ำจิ้มมาหน่อยพี่น้อง ครับวันนี้ตอนตำน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเด้อ พริกกระเทียมเข้าไปเลย นี่ ใส่เข้าไปเลยครับ รสจัดเผ็ดเผ็ด ครับ หลังจากเขาตำพริกแหลกแล้วนะครับเนาะนี่ ใส่ ถั่วตัดเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อบ้านเขา แล้วก็ใส่ถั่วลิสงเข้าไป นี่ ตำอีกสักพักเนาะพี่น้องเด้อ ครับ หลังจากเขาตำไปแล้วนะครับเนาะแหลกแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่มาจะออกปรุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับ มาตอนขั้นตอนปรุงเลยครับเด้อ พี่น้องครับใส่น้ำอุ่นไปอย่างน้อยนะพี่น้องเนาะ ค่อยเป็นอีตี้เลยพี่น้อง สัดไก่ได้อพี่น้องเด้อ สามซ้อนเนาะพี่น้องเนาะไม่ค่อยแซ่บ เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีแล้วทอดลูกเนาะครับเนาะ นี่ใส่เข้าไป ซอสพริกเด้อพี่น้องเด้อ สองซอส พอตำพริกลงไหลแล้ว แป้งนัวหน่อยหนึงพี่น้อง ตามใจชอบ แซ่บๆนัวๆ น้ำปลา สองสามช้อนเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลา สูตรน้ำจิ้ม พันปลาครับ ใส่มะนาวเข้าไป เบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อปรุงไปน้ำกัน นี่ มันออกเปรี้ยวหวานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คนให้เข้ากันเลยพี่น้อง ครับ หลังจากเขา ปรุงซอสได้เรียบร้อยแล้วครับเด้อซอส ไปเฮ็ดซอสสุกี้ก็ได้เนาะครับ สูตรนี้ครับซอสพันปลาก็ได้ครับ นี่ครับ วัตถุดิบเขาเรียบร้อยแล้วครับงามบ่พี่น้อง กุ้งปลามาโค นี่ สลัดมาเป็นส่วนเลยพี่น้องเลย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อครับเด้อ ครับ อย่างไรเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเด้อ นี่ งามบ่พี่น้อง แต่กินนิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ล้อต้มเส้นอีกครับ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับวันนี้หลังจากต้มขนมจีนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ได้แล้วครับวันนี้เดี๋ยวผมจะออกไปจับเด้อพี่น้องเนาะ นะไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ครับหลังจากจับขนมจีนมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เมนูพันปลาวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่เส้นบ้านเส้นอยู่นี่มันเป็นเส้นแห้งนะพี่น้องต้องมาต้มเอาคือบ่คือสดบ้านเฮาเนาะอยู่ฝรั่งเขามีแต่ของแห้ง นี่ครับ ครับคลิปนี้มันสิยาวหน่อยหนึงนะครับผมสิเฮ็ดเป็นสองตอนนะครับเด้อ ติดตามใหม่นะครับเด้อ